สวัสดีครับผมสิงโตสหรัฐราศีพฤษภนะครับ แอบได้ยินมาว่าในปีหน้าเนี่ยราศีพฤษภเนี่ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ก็เลยอยากจะทราบว่าในปีหน้าเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับราศีพฤษภบ้างครับ แล้วก็มีวิธีการแก้เคล็ดอย่างไรบ้างครับ
เมื่อกี้เราพูดถึงราศีเมษว่าดาวเสาร์ออกไปหลายคนก็ถามว่าออกไปไหนอาจารย์ ก็ออกมาเข้าพฤษภเนี่ย ไม่ได้ออกไปไหนไกลนะครับดังนั้นใครที่เกิดราศีนี้เนี่ยก็ต้องเตรียมทำบุญนิดนึงนะเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยมันเป็นดาวที่ก็อย่างที่บอกอะมันค่อนข้างจะแรงแต่ว่าดาวเสาร์ที่เข้ามาในราศีพฤษภเนี่ยเขาเรียกว่าดาวเสาร์ราชาโชค
ว้าวเอาก็แปลว่าดี
ว้า ว ถูกไหมมันก็เหมือนแบบทำให้เกิดโชคเกิดคนอุปถัมภ์มากขึ้นแต่ว่า ด้วยความที่เป็นดาวเสาร์เนี่ย ช่วงใหม่ๆเนี่ยช่วงแถวนี้แหละฮะธันวามกราเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่แบบ เรายังไม่ได้
ยังไม่ทันตั้งรับเหรอะคะ
หรือว่ามันยังไม่ชินกับดาวดวงนี้นะ
อ๋อ
ก็จะมีความวุ่นวายหน่อยก็เลยเคยเตือนไปไงว่าให้ไปทำบุญนะการทำบุญเนี่ยไม่ว่าจะไหว้พระเสาร์ทำบุญอะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นเหมือนกับการทำให้เราเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่มีดาวเสาร์เข้ามาด้วยความเป็นสิริมงคลกับตัวเรา
ค่ะ
ถ้าเอาเฉพาะเรื่องงานเนี่ยก็ถือว่าเป็นราศีที่
อืม
งานรุ่ง พนักงานมนุษย์เงินเดือนเนี่ยมีสิทธิ์มีตำแหน่งใหม่ในนามบัตรเลย อ๋อนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องส่วนตัวนะคือบางคนมันจะลัคกี้ สองเรื่องอาจจะยากนิดนึงนะครับก็แนะนำว่าถ้าเกิดเราโฟกัสตัวเองไปในเรื่องของการทำงานเป็นหลักเนี่ยเพราะเชื่อว่าก็น่าจะมีความสำเร็จที่ดี
ค่ะค่ะ